สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 26 มกราคม 2569 มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดล่างของแอดคนวันอังคารนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มี 0 ไม่มี 2 งวดก่อนหน้าเข้าอยู่นะครับ มีเลข 6 เข้าหลักหน่วย งวดที่ออก 706 16 สองงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 9386 นะครับ 9386 แนวทางเลขติดล่างของแอดคนวันอังคาร ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดสตางค์ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมีเลข 2 นะครับ เข้าหลักหน่วย หวยออก 972 สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 4678 ทุกท่าน 4678 แนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดสตางค์นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 3 ตัวนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้ 924 ก็เข้า 2 ตัวนะครับ เลข 9 เข้าหลักร้อย เลข 2 นี่เข้าหลักหน่วยนะครับ หวยออก 972 สำหรับงวดใหม่นะครับ แอดสตางค์คำนวณได้ 183 นะครับ 183 ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดชวโรจน์นะครับเป็นสูตรคำนวณชนเด่นบน3สูตรของอาจารย์ทุกท่าน สูตรที่1คำนวณได้2 4 6สูตรที่2 4 6 1สูตรที่3 5 6 7ได้ตัวชนเด่น2ตัวนะครับอาจารย์บอกว่า เด่นไปที่เลข6นะครับตัวรองก็คือเลข4ตามนี้ทุกท่าน เด่นบนเลข6นะครับตัวรองเลข4วันที่1เดือน2ปี2569ต่อมาจะเป็นแนวทางบนมาตัวของแอดระเด่นนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข7เข้าหลัก10งวดก่อนหน้านั้น เข้า2ตัวนะครับอาจารย์คำนวณได้6กับ7งวดที่ออก706สำหรับงวดใหม่ใครรอใครตามอยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้8กับ9ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางบนมาตัวของแอดระเด่น อาจารย์คำนวณได้8กับ9ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนนะครับหรือว่าเด่นบนเลขเด่น4ตัวของ B&Y งวดที่ผ่านมาสู่คำนวณของอาจารย์เข้า2ตัวนะครับ ก็คือ7กับ9ทุกท่าน หวยออก972สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้4 6 7 9นะครับ4 6 7 9ได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ แนวทางของ B&Y วันที่1เดือน2ปี2026ต่อมาจะเป็นแนวทาง10ล่างของแอด Pimmy นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่ทุกท่านมีเลข0นะครับ หวยออก02สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้1345 7802นะครับ1345 7802ต่อมาจะเป็นสูตรหลักหน่วยหลักหน่วยก็เข้านะครับงวดก่อนมีเลข2สำหรับงวดใหม่ได้1245 6790นะครับ1245 6790ใครชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่าน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดเดียวของแอดเอื้อยหล่านะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ชุดเดียวของอาจารย์ทำได้72ก็ไปด้านบนเข้าตรงๆนะครับ หวยออก97202สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลข5นะครับ ชุดเดียวที่อาจารย์ทำได้ก็คือ25นะครับ25ชอบตัวเลขของอาจารย์ที่คำนวณได้ สามารถเก็งได้หมดนะครับที่สำคัญ อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วย วันที่อยู่ด้านบนนะครับวันที่1เดือน2ปี69ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดลุงนินนะครับ1กุมภาพันธ์69ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้0กับ2 3ตัวได้6 3 0 8 1 2 8 4 2 2ตัวมี1 2 4 2 3 0 6 2 8 2 8 9แล้วก็มีชุดการเบิ้ลด้วยนะครับ00กับ22ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายข้อมูลด้านล่างของแอดคนคอหวยนะครับ ชุดที่เด่น4ของอาจารย์ทุกท่านมี41กับ45ชุดที่เด่น6นะครับมี36กับ96ทุกท่าน วันที่1เดือน2นะครับปี2569มาต่อกันที่แนวทางบัวคำศรีนะครับ3ตัวของอาจารย์ได้746กับ890 2ตัวมี46 90 78แล้วก็14มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางของแอดคมให้ไว้นะครับ อาจารย์คำนวณได้811กับ744นะครับ811กับ744มาต่อกันที่แนวทางดับแต้มของแอดคนวันอังคารนะครับใบนี้ดับแต้มล่างทุกท่านงวดที่ผ่านมาคำนวณได้แต้ม4ก็ดับผ่านนะครับหวยออก02ก็คือแต้ม2นะครับสำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้แต้ม0นะครับคำนวณได้แต้ม0แนวทางดับล่างขออภัยดับแต้มล่างนะครับของแอดคนวันอังคาร อาจารย์คำนวณได้แต้ม0นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับแต้มสนบน งวดที่ผ่านมาคำนวณได้แต้ม2ก็ดับผ่านนะครับหวยออก72ก็คือแต้ม9สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้แต้ม9นะครับคำนวณได้แต้ม9ตามนี้ครับดับแต้มสนบนของแอดคนวันอังคาร มาต่อกันที่แนวทางดับล่างของแอดเป็นต้นนะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เลข 4 ก็ดับผ่านนะครับหวยออก 02 สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้เลข 7 นะครับ ดับล่างของอาจารย์คำนวณได้เลข 7 ต่อมาก็ดับบนของอาจารย์งวดก่อนก็ดับผ่านนะครับคำนวณได้เลข 3หวยออก 972 ทางเดินเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดดับผ่านทั้งหมด สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 0 นะครับดับบนของอาจารย์คำนวณได้ 0 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณ อาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ